สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกบริการเป็นกันเองปลอดภัยไร้รีฟันต้องร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีหนึ่งนะครับ เปิดบริการทุกวันครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเติมใน Facebook ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท ดับเบิล พี Shop ได้เลยนะครับ อย่าลืมบอกมาจากช่องวชิด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมวชิเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาคอนเทนต์ที่แบบว่าออกจะแบบแหวกแนวหน่อยๆนะครับ มันก็แหวกไปพอสมควรเลย เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนช่องผมครับ มีนามว่าเสี่ยเติ้ลหรือว่าเสี่ยเติ้ล ดี ที นะครับ เป็นเสี่ยของวงการ FCmobile ที่ทุกๆคนน่าจะแทบจะต้องรู้จักเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบนักแข่งหรือว่าสตรีมเมอร์ทุกคนคือแกเป็นแกเป็นคนที่สนับสนุนน้องๆเยอะพอสมควรเลยครับ ก็วันนี้เสี่ยเติ้ลให้ challenge มาก็คือ ใครถ้าผมชนะส่วนต่างเท่าไหร่ แกให้หนึ่งแบงค์เทาหรือว่า หนึ่งพัน บาทครับ สมมุติผมยิงได้หนึ่งเกมสิบลูก แกก็จะให้ หนึ่งหมื่น ถ้าเล่นสองเกมแล้วได้ยี่สิบลูก แกก็จะให้ สองหมื่น ครับ ก็วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าผมจะยิงได้กี่ประตูนะครับ ภายในสองเกมนะ วันนี้เราจะเล่นกันสองเกมนะครับ เกมแรกผมจะได้กี่ประตู แล้วเกมที่สองผมจะได้กี่ประตูนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณเสี่ยเติ้ลด้วยนะครับ ที่ให้ challenge ดีๆแบบนี้กับผมนะครับ ก็เป็นบุญคุณมากครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยว่าผมจะยิงได้กี่ประตูครับ บ๊ายบาย โอ้ บุญเป็นบุญหัวจริงๆเสี่ยมาหา โอ้ โอ้ชื่นใจ คุณ พี ที เค ขึ้น stream แล้วเหรอ คุณ พี ที เค ขึ้น stream แล้วเหรอครับ สวัสดีเสี่ยเติ้ลด้วยครับ ไม่เคยเราผมไม่เคยเจอเสี่ยเติ้ลเลยนะเนี่ย เสียงแปลกๆ ไมค์ไมค์ไม่ค่อยดีครับเสี่ยไมค์แบบรอรอเปลี่ยนไมค์ใหม่อยู่ครับ ไมค์มันไม่ค่อยดีอะครับ ไมค์มันเก่าไมค์หลักร้อยอะครับเสี่ย <laughs> รู้สึกว่ากลิ่นนี้ที่แต่ตัวใช้จิ๊กซอว์แบบราคาถูกผมว่ากลิ่นหน้าเอน่าจะใช่ครับชิคัดตัวแทนอันนี้คือคัดตัวแทนนะครับคัดตัวแทนแป๊บนึง จับมือเสี่ยก่อนจับมือเสี่ยก่อนจับมือเสี่ยก่อนหนึ่งที เสี่ยโหดไป เสียหดไปครับ นับหนึ่ง มง นับหนึ่งโอ้โหนอยเอื้อมเซฟจังอ่ะ นับหนึ่ง โอ้ เสียนะเสียลงยันมาปะเนี่ย นับหนึ่ง <laughs> วันนี้ต้องไมค์ของชัวร์แล้ว <laughs> โอ้โหชัวร์เลยเหรอพี่ นับสอง <laughs> จ่ายใครอ่ะ ล้ามจาน เดวี่ยิงเลยเหรอ จังหวะมันได้ครับจังหวะมันได้ เปลี่ยนตัวแป๊บเปลี่ยนตัวแป๊บ เปลี่ยนตัวแป๊บ เสียบอกมีแต่คนเน้นกับกู นับสอง โอ้ เสียยา เสียยาฆ่าผมเลย เสีย เสีย <laughs> เกมไหวปะวะ <laughs> เกมให้กูเฉิดอ่ะคนดู กูว่าเกมไม่ไหวว่ะ สอง เล่นแค่นี้ดีเกตล้อนะครับ ไม่ ตั้งใจกว่าชิงแชมป์อีก อะไรเกมกากวะวะ จับมือเสียก่อนครับจับมือเสียก่อน เอาครับมาเหมือนเดิมเถอะ เออทำไมกูหลิดกาแล้วค่าเบียร์เหรอนั่นน่ะสิครับเสียบอกว่า ต่างละสองเท่าเสียบอกเงี้ยบุกไม่ขึ้นเลย ปัดจังจออะไรกุลิตทำอะไรอ่ะ เลิกเลิกเลิก เสียบอกว่าอะไรเสียบอก เสียบอกว่าต่างละห้าเท่าอะเสียบอกอะ เอาใหม่นับต่อ <laughs> ได้ครับเสียขอบคุณครับโห ขอบคุณเสียด้วยครับเสียเชิญไหมครับเสียเชิญไหมครับ เสียบอกว่า น้องยิงได้น้อยไปหน่อย <laughs> กุลิตยิงชนคานน่ะ คืออะไรอะครับเอ้ยแต่กุลิตชนคานบ่อยมากเลยนะ ปัดจอทิ้งรออะไรอะ ใครจะให้เสียรอผมถามจริงๆเถอะ ให้เสียเตือนรอผมยอมผมยอมกดออกเกมดีกว่า จริง ลงยันไว้ <laughs> จริงครับผมคนนึงเอ้ยมีคนนึงเหรอ คนนั้นเขาอาจจะแบบว่าไอ้นี่แล้วไง เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถือว่ายันเสียของจริงนะ ไม่แต่ผมว่าคุณหลิดไม่ไหวจริงมันชนคานบ่อยมากแล้วนะ กดนิ้วกดนิ้วให้เสียก่อนบอกว่าเสียสุดยอดครับ ไปแล้วนะเสีย โอ้ย เชี่ย ไม่ฟาวนะจาน เสีย ให้ผมเถอะ โอ้ อะไรวะ เสียยา เสียยา โดนนะซื้อกรรมการด้วยเหรอเมมกว่าเป๊อีกเหรอโอ้โหรออะไรอ่ะเมมกว่าชิงตัวแทนอีกมั้งเนี่ย โอ้ เดมจับบอล เสียยา เสียผมขออีกลูก เอ้ยเสียการสับโหดว่ะ เฮ้ยไม่ <laughs> สวัสดีครับเสียหลงแล้วช่องเสียหลงช่องแล้วเสียคนนี้ไม่ค่อย stream เลยแต่ <laughs> ไม่มีครับหลังจากนี้ stream ทุกวันครับ เอาสตาร์ไม่เอาอะไรเลย หลงแล้วกูเนี่ย ล้ำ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 จาน ปิด ปิด เสียมาถูกช่องแล้วครับ เสียมาถูกช่องแล้วครับ <laughs> ก็แมนทักษิณสับอย่างเดียวไงเสียเลยกันเป็น <laughs> อ๋อใช่เหรออ๋อ เสียการสับโหดจัดเลยอะ จริงนะ การโหดกว่าผมอีกมั้งเผลอ ดูดิ เอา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 นักเตะหาย เฮ้ย เสียโป เดี๋ยวเปโลหายเมื่อกี้ย้อนดูดิ เสียเปิดโป จาน เสียเดียวหาย <laughs> เออ แล้วทำไมเหงื่อไหลวะ โอ้ เสียเสีย เสียเมื่อกี้เดลโปอ่ะ เสียยา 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 เอ้ย เสียเมื่อกี้คืออะไรครับ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตย้อนนะครับ <laughs> โอ้ยขอบคุณเสียห้าพันของครับ โอ้ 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 แป๊บนึงนะ ขอเบนจางครับประดิษฐ์แป๊บนึง เดี๋ยวผมจะเบนจางครับประดิษฐ์นะครับ ขอบคุณเสียห้าพันด้วยครับ ขอบคุณเสียห้าพันด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการเล่นสองเกมกับเสี่ยเติ้ล ที ดี ที นะครับ ก็ กราบขอบพระคุณเสี่ยเติ้ลเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ที่ให้ challenge มาให้ challenge นี้กับผมนะครับ ก็ challenge สรุป challenge ก็คือยิงลูกละพันนะส่วนต่างนะ สมมติผมยิงได้หนึ่ง หนึ่งต่อศูนย์ก็ได้ หนึ่งพัน ถ้าสองศูนย์ก็ได้ สองพัน นะครับ ก็โดยรวมสรุปเกมแรกผมยิงได้สองลูก ส่วนเกมที่สองผมยิงได้สามลูกนะครับ สองเกมรวมกันก็เป็นห้าลูกก็ได้เป็น ห้าพัน บาทนะครับ ก็กรา กราบขอบพระคุณเสี่ยเติ้ล ดี ที มาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ จัด challenge ให้ ให้ตัวผมเองนะครับ ก็กราบขอบพระคุณด้วยครับ ถ้าไว้มีโอกาสก็ ร่วมสนุกใหม่นะครับ อาจจะเป็น challenge อื่น หรือว่าอาจอาจจะเป็นแบบคอนเทนต์อื่นกัน คอนเทนต์ที่แบบยิงชนคานหนึ่งครั้งได้หนึ่งแบงค์เทาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วไว้เดี๋ยวไว้เจอกัน challenge อื่นนะครับ ก็ challenge นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ